ครับทุกคนนอนอีกครั้งกันเลย นะครับ อ้าว เขาไปติดกันอย่างนั้นได้ไงอ่ะ บ่จังโอ้แอดมิน แอดมินครับ อ่าแอดมินครับ แอดมินเขาไปไหนอ่ะแอดมินเขาไปไหน ตามแอดมินเขาไปนะ แอดมิน เอาแอดมินใช่ครับผมจะไปพาเล่นมินิเกมใหม่ของเซิร์ฟนี้เลยครับ นะครับ ครับแบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะก็จะมาเอา หลุดเฉย มาเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ เซิร์ฟ มินิเกมใหม่ ร้อง ของเซิร์ฟนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ เดี๋ยวเข้ามาจะสมัครก่อน L O G I N เป็นว่า N ศูนย์แปดห้าหนึ่งเก้าสี่ห้า
เฮ็ดกินแล้วบ่มาม่ากินได้ยัง มาม่ามาแม่
กินได้แล้ว
L O
อืดแล้ว
G I N เป็นว่า N O N แปดห้าหนึ่งเก้าสี่ห้า ทำไมไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
ฝนก็สิตกพอดีสี่กว่านี่
G I N
แม่นค่ะ
แปดห้าหนึ่งเก้าสี่ ได้ไหมครับ ไม่ได้ R E G I S T E R N ศูนย์แปด L O G N N O N ให้โดนแบนไหมเนี่ย ให้โดนแบนไหม อ๋อ โดนแบน แอดมินแบน เอ้า โดนแอดมินแบนเฉยเลยเอ้าเซิร์ฟอะไรวะเนี่ย เซิร์ฟอะไรวะ เซิร์ฟอะไรวะ
ไม่ใช่หนูกินปลาวาฬให้มันแล้ว
เอาแล้วไปไว้ไปเลย
อืม
บ่รู้จักอีกแล้ว
คลิปนี้ fail นะ